มือใหม่ทำสวนทุเรียนเริ่มตรงนี้ค่ะ มีหลายคนนะคะที่ถามควีนโอเข้ามาว่าอยากที่จะลาออกจากงานประจำนะคะ แล้วก็กลับมาทำสวนนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนนะคะ บางคนมีสวนก็จริงมีคุณพ่อคุณแม่ที่ทำอยู่ แต่ก็กลัวว่าจะกลับมาแล้วทำไม่ได้ เพราะว่าเคยทำงานแต่ในห้องแอร์หรือไม่ก็ทำในสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวกับสวนเลยอะค่ะ ด้วยความที่ควีนโอก็เคยทำงานประจำมาก่อนนะคะควีนโออยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มจากสิ่งที่ตัวเองถนัด และเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อนค่ะ สิ่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยหมายความว่าทุกคนอาจจะเรียนมาไม่เหมือนกัน อาจจะทำงานไม่เหมือนกันนะคะ เราอาจจะใช้ความรู้ในสายงานที่เราเคยทำเนี่ยเอากลับมาใช้ให้เริ่มจากตรงนั้นก่อนอ่ะยกตัวอย่างเช่นควีนโออะจบมาทางด้านการตลาดนะคะ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของโฆษณามาควีนโอก็จะถนัดเรื่องของการอยู่หน้ากล้อง การขาย การพูด การสื่อสารอย่างเงี้ยค่ะควีนโอก็จะมาเริ่มของการทำเพจ เรื่องของการนำความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะเอาออกมาบอกผู้คนบนโลกออนไลน์ แล้วก็เรียกว่าสร้างตัวตนให้ทุกคนเห็นก่อน หลังจากนั้นเนี่ยค่ะเเราก็ขายทุเรียนออนไลน์ ขายมังคุด ขายเงาะ ขายทุกอย่าง คือเริ่มต้นจากออนไลน์เลยอะค่ะ มันก็จะทำให้เราเริ่มปรับตัวได้นะคะ แล้วก็พอมันมีรายได้มากขึ้น เราก็จะมีกำลังใจในการทำต่อ อย่างน้องๆบางคนที่ควีนโอเคยไปสัมภาษณ์ในสวนนะคะ อย่างน้องกิ๊กอะค่ะเขาเคยเป็นครูมาก่อน เขาก็จะมีความรู้เรื่องของการทำข้อมูลนะคะ ซึ่งถามว่าการทำสวนเดี๋ยวนี้จำเป็นจะต้องอาศัยการเก็บข้อมูลสถิติ แล้วก็แปลความหมายของความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะ เขาจะทำเรื่องของการเก็บข้อมูลอากาศนะคะ ติดแล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรบ้างอะ
จริงๆแล้วต้นไม้หรือพืชทุกอย่างอะค่ะอุณหภูมิความชื้นปัจจัยเรื่องอากาศมีผลกับพืชทุกชนิดเลยโดยเฉพาะทุเรียนนะคะทุเรียนปีที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องไม่ออกดอกปีนี้เราก็เลยตั้งใจว่าเราจะติดตั้งสถานีอากาศ
ค่ะ พอเราติดอันนี้ไปแล้วมันสามารถเปรียบเทียบเก็บข้อมูลอะไรยังไงได้บ้างอะคะ
ช่วงแรกอากาศที่จะหนาวมาแรกๆอะค่ะเรามีสถานีอากาศแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาใช้สังเกตอากาศว่ามันอาจจะมีหนาวมาช่วงแคบๆนิดเดียว
อืมอืมอืม
ถ้าเรามีสถานีอากาศเราก็จะดูว่าเราจะวางแผนกักน้ำเมื่อไหร่
อ่า
แล้วให้มันตรงกับจังหวะอากาศที่สุดเพื่อให้มีโอกาสมากที่สุดที่จะเอื้อกับการออกดอกแต่ถ้าเราไม่มีสถานีอากาศตรงนี้เราจะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอะอากาศมันเอื้อไหมเพราะบางครั้งเราอาจจะกักไปโดยที่เราเสียใบฟรีๆก็ได้ค่ะฉะนั้นเราก็มีมาเพื่อที่จะถนอมต้นไม้เราให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้ได้จังหวะโอกาสที่ดีที่สุดอะค่ะ
ค่ะ อืม อย่างดรดาวก็เหมือนกันนะคะ เป็นผู้บริหารใช่ไหมคะ ทีนี้พอดรดาวกลับมาทำสวนนะคะ ก็ใช้องค์ความรู้ในเรื่องของการบริหารที่เป็นองค์กรนะคะ เอามาบริหารจัดการในแปลงในสวนของตัวเอง คนงานจะต้องแบบไหน ระบบการจัดการวางรอบแต่ละรอบ การทำงานในแต่ละวันในแต่ละเดือน หรือไม่การใช้ยาใช้ปุ๋ยช่วงไหนจะเป็นแบบไหน คือเอาความรู้เรื่องของการบริหารมาบริหารสวนตัวเองค่ะ
คืองานในสวนของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะ plan เป็นระบบเอาไว้นะคะ
ค่ะ
พอเราทำเป็นตารางในหนึ่งเดือนเนี่ยในตารางของอาจารย์นะคะก็จะมีรดน้ำใส่ปุ๋ยพ่นยาวางระบบไว้เลย
ค่ะ อืม
พอเราจัดรูปแบบเป็นระบบทุกอย่างปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็จะออกมาเป็นระเบียบ
พอเราวางระบบไปปุ๊บเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะบริหารจัดการให้ทีมหรือลูกน้องเราเขาดูตารางนี้เนอะ
ใช่ ใช่ค่ะ คืออาจารย์มองว่าของเราเนี่ยมันหลายแปลง ถ้าเราอาศัยจำอย่างเดียวเราจำไม่หมดหรอกจำไม่ได้
อืม ค่ะ
แล้วก็เราทำอะไรไปแล้วบ้าง มันนึกอะนึกย้อนหลังบางทีนึกไม่ออกนะเพราะงานเนี่ยมันต้องเดินไปข้างหน้า
ค่ะ แล้วปีนี้กับปีต่อไประบบจะเหมือนกันไหมหรือว่า
ไม่เหมือนค่ะ ไม่เหมือน เพราะว่า สภาพฝนฟ้าอากาศสภาพทุเรียนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ได้ตรงกันทุกปี
ถามเทคนิคเลยดีกว่าไหนๆก็อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นกระป๋องโค้กอาจารย์มีวิธีการดูแลเทคนิคให้น้ำยังไงให้ปุ๋ยแบบไหนเอาที่เป็นของสวนอาจารย์
ค่ะค่ะ อ๋อคือช่วงนี้คือลูกเขาเริ่มเท่ากระป๋องนมแล้วเนาะรอบหน้าเนี่ยเราก็จะใส่ปุ๋ยละปุ๋ย
เนี่ยอะ เน้นอะไรคะ
อ่าก็อาจจะเป็นสิบห้า ห้า ยี่สิบอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าให้จัดรูปทรง
อืมค่ะ ค่ะ
ให้ทรงสวยเพราะว่าบางทีใบเขาออกมาหรือว่าอาหารเขาไม่พออะไรเงี้ยลูกเขาก็จะอาจจะบิดอะค่ะช่วงเนี้ยพอเราใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะจัดรูปทรงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวภูเขาก็จะเปล่งขึ้นใช่แล้วเขาก็จะขยายใหญ่ขึ้นพอใหญ่ขึ้นกว่านี้เราก็ค่อยไปเร่งตัวท้ายสูง
ค่ะ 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 เปล่งออกมา อืมแล้วอย่างน้องแทนกับน้องปายเนี่ยค่ะที่บ้านก็ทำสวนมาอยู่แล้วล่ะแต่ว่าตัวเองอะทำงานข้างนอกมาเป็นนักดนตรีเป็นช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยเกี่ยวกันแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะมาเรียนรู้กับครอบครัวได้อาศัยว่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีพี่เลี้ยงคอยประกบอะค่ะอาศัยว่าเขามีความอดทนมีความตั้งใจนะคะก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆอะค่ะอันไหนที่เริ่มง่ายๆทำได้ง่ายๆให้เริ่มจากตรงนั้นไปก่อนอันไหนที่ไม่รู้ก็ค่อยเรียนรู้เพิ่มค่อยๆถามค่อยๆหาความรู้จากรอบตัวได้ค่ะเดี๋ยวนี้มีออนไลน์หาความรู้ได้ง่ายมากๆอะค่ะ
อีกรอบนึง
การที่ทำทุเรียนให้มีคุณภาพอ่ะหนึ่งคือมันต้องเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่คุณทำดอก
อ่า
ดอกคุณต้องสมบูรณ์
ค่ะ
พอดอกสมบูรณ์ปั๊บพอเริ่มเข้าระยะจะปัดดอกเนี่ย
ค่ะ
บุคลากรจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ
อืม
ในการเทคนิคการผสมเกสรของเราเนี่ยส่วนนี้ก็คือจะใช้ไม้กวาดปัดกันอย่างเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้เกสรของกระดุมนะครับดอกดอกของกระดุมก็จะได้รูปทรงที่กลม
อ๋อ กลม
แล้วคืออายุวันก็อาจจะน้อยลง
เกสรกระดุมมาช่วยอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่กลายพันธุ์เหรอเป็นหมอนได้จริงๆเหรอ
โดยพันธุกรรมแล้วของทุเรียน
ค่ะ
สามารถข้ามสายพันธุ์กันได้อยู่แล้วอับละอองเกสรของทุเรียนพันธุ์อะไรก็ได้มาปัดอยู่ที่ว่าเราอยากได้ทรงไหนอยากได้สีเนื้อในเป็นสีไหน
ค่ะ อืม อืม โห สีชะนีมาซะงั้น
เราทำได้หมดแต่ก็อยู่ที่ความรู้ความเข้าใจพอติดดอกทีนี้ปั๊บอยู่ที่เรื่องน้ำละ
อืม ค่ะ
ว่าระยะนี้ควรจะให้น้ำในลักษณะไหนระยะนี้น้ำจะมากหรือจะน้อยอยู่ที่สภาพอากาศ
อืมอืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าบุคลากรของเราเนี่ยต้องมีความรู้ความเข้าใจให้มากทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เราถ่ายทอดให้เขาเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเดือนผมจะมีการประชุมหนึ่งครั้ง
อืม เราเป็นคนวางแผนเองเลยไหม
ก็ ใช่ใช่ครับก็จะมีตั้งแต่ทำใบตั้งแต่แรกเสร็จปุ๊บก็ใส่ปุ๋ยปัดดอกนะครับบำรุงลูกเรื่อยๆให้น้ำระบบน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าอ่า ส่วนใหญ่แปลงนี้เป็นสี่สิบปีทั้งชะนีทั้งหมอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีความยากไหม
มันไม่ได้ยากนะครับมันอยู่ที่จังหวะในการที่เราแบบว่าถ้าเราทำถูกจังหวะมันก็จะออกมาในสิ่งที่เราต้องการนะครับ
แล้วมีเทคนิคอะไรที่ทำให้ถูกจังหวะบ้างไหม
ที่นี่ก็จะใช้แบบวิธีโบราณเลยครับก็คือแบบว่าการคาดโคนกักโศกแล้วก็ดูใบดูสภาพต้นนะครับว่าสมควรที่จะแบบว่ากระแทกน้ำให้ดอกออกได้หรือยังอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีใหม่แบบว่าดูสภาพอากาศในโทรศัพท์มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราจะลงมือตอนไหนทำตอนไหนให้ถูกจังหวะมากขึ้นครับ
อ่ะ อืมอืมอืม อ่าแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วทำสวนเนี่ยเริ่มจากสิ่งที่ถนัดมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไปได้แล้วค่อยๆขยายออกไปในสิ่งที่ไม่ถนัดพอเราไม่ถนัดเราฝึกมันบ่อยๆเราทำมันบ่อยๆคุณก็จะเก่งเองค่ะอย่างควีนโอวันนี้ค่ะอาจจะมาแบบแปลกหูแปลกตานิดนึงเหมือนกันนะคะเพราะว่าฝนตกค่ะแล้วก็ช่วงนี้ถ่ายคลิปอะไรไม่ค่อยได้เลยก็ต้องถ่ายในบ้านเนี่ยค่ะก็เริ่มจากสิ่งที่ตัวเองทำได้ง่ายคือจะถามว่ามันสวยไหมบรรยากาศดีไหมมันก็เฉยๆมันเป็นผ้าม่านเฉยๆอะค่ะแต่ควีนโอเชื่อว่าคอนเทนต์หรือสิ่งที่ควีนโอพูดไปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคนดูอะค่ะเพราะฉะนั้นจะไม่แคร์บรรยากาศจะแคร์กับคนที่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้ไปถ้าใครที่ได้รับประโยชน์จากการดูคลิปของควีนโอก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจควีนโอได้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ